ก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็มากันอีกแล้วสำหรับเกม PUBG Mobile ซึ่งผู้คนก็เล่นกันอย่างถล่มทลายนะ ตอนนี้ก็ได้ของฟรีมาเต็มตัวนะฮะ ของฟรีทั้งหมด เวกเตอร์ก็มีการอัปเกรดชุด ได้ชุดนี้มา ดีๆก็ได้มาโดยที่ไม่รู้ตัว จากชุดเดิมเรียบง่าย ดูเท่แล้วนะ จริงๆมันก็ดูเท่แล้วนะ พอเป็นชุดนี้ก็ยิ่งเท่หนักเข้าไปอีกนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ย จะไปเล่นนะ ขอคอสเพย์ซะหน่อย คิดว่าวันนี้จะไปเล่นในธีมอะไรดี อะไรแบบนี้ไหม ดู cute ๆ ดูเป็นวิกเตอร์แบบ cute ๆไหมฮะ ถือไข่กระทะใบหนึ่ง cute จัด cute จัดจัดหรือว่าจะ เราก็ได้ซื้อชุดนี้มาด้วย มีความเป็นไง อกแบนเฉพาะชุดตลก ไม่เอา นี่ดีกว่า ดูน่ารัก ใส่หูด้วย ใดๆ ใส่แว่นด้วย รองเท้าก็ต้องใส่ให้มันน่ารักเข้ากับชุดนิดนึง ซึ่งเราก็ไม่ได้มีน่ารักเท่าไหร่ อันเนี้ยดูเปรี้ยว ดูมันเปรี้ยว นี่แหละ โอเค ธีมแม่บ้านใจกล้า ถือกระทะตบหัว วันนี้เราจะมากันในโหมดอาร์เคดดีกว่า สนามรบด่วน ไม่เอามันธรรมดาไหม เป็นฝึกสไนเปอร์ดีกว่า วันนี้บังเอิญสุ่มเจอสไนเปอร์นะ รู้สึกมันจะสลับกันเนี่ย โหมดสงครามด้านล่างนี้นะ วันหนึ่งก็จะสลับกัน วันนี้ฝึกสไนเปอร์ พรุ่งนี้เป็นโหมดสงคราม อีกวันหนึ่งเป็นสไนเปอร์ทั้งวัน เป็นอย่างนั้นเนาะ สองคนแล้วกัน เวลาเราล้มจะได้มีเพื่อนช่วยนะ จะได้ไม่ตายเร็วด้วยแหละเรื่องของเรื่อง หรือมีเพื่อนจะทำให้เราตายเร็วกว่าเดิมหรือเปล่า ไปกันดีกว่านะจ๊ะ เวกเตอร์ สุดสวย
Welcome to P U B G Mobile.
ได้เป็นสุ่มอีเรนเกลมานะจ๊ะ ไหนเพื่อนเราอยู่ไหนอะ เพื่อนยังไม่โหลดมา มาแล้ว ไหนไหน ไฮ
We will be taking off soon.
ซาร่า
Be prepared.
นี่มันเป็นดูโอตัวละครชัดๆ ไฮซาร่า ตามเบอร์สองไปแล้วกันเนาะ ไม่รู้เขาจะไปลงไหนอะให้เขาเลือกแล้วกัน เพราะเราก็เลือกไม่ถูก ตามใจเพื่อนดีกว่า เกมนี้ ดูสิเขาจะเป็นลงไหน กระโดดแม่งกลางน้ำเลยเลย อ่า เพื่อนจะไปฟาร์มนะฮะ ได้จัดซาร่าไปไหนไปกันนะคะ เพื่อนไม่โดดเอียงเหรอ โดดตรงๆอย่างนี้เลยก็ได้ใช่ไหม อ่าเขาถึงก่อนเราอะเพื่อน ไม่ได้ดี อย่าไปยอม อย่าไปยอม เออ เรายึดบ้านใหญ่ ยึดยึด เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวยึดดิ ยึดดิ ป๊าด โนกระสุน โนใดๆ โนปืน ซาร่าลูก นอนก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ เจอปืนแล้วบอกเลยนะ ให้ตายเถอะ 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 เออ มามามา อย่าเพิ่งล้มนะคะ อย่าเพิ่งล้มนะคะ ชื่อเพื่อนเราอ่านยากจัง กว่าจะเรียกกันก็คงจะสายไปเสียแล้วนะอย่างนี้ เรียกว่าซาร่าแล้วกันนะ อ๋อ มี เอ็ม สองสี่ เอา เอ็ม สองสี่ ดีกว่าเนาะ ถ้าใช้กับขาเก้าแปดอะ เอ้ย ไม่ no no ซาร่า ออกสิ ออกสิ เออ เออ เอาซาร่ากูก็ตายไปแล้วด้วย เฮ้อ ไม่เพื่อน เศร้า เออ ซาร่า ตายเถอะ ฉันไม่สามารถปกป้องใครได้จริงๆ ต้องบอกก่อนว่ามุกก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะ อย่างโหมดนี้ก็เอาไว้ฝึกยิงสไนปงสไนเปอร์เล่นเนาะ อย่างนี้เราก็จะเอาไปไว้ เอาไว้ยิง เอาไว้ยิงเล่นอย่างนี้ได้อยู่ อืม ตายไป ตายไป อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่โดนเลยว่ะ <laughs> ยิงลมคมกริบนะฮะ อืม หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ก็ฟาร์มเยอะๆ แต่มุกชอบโหมดนี้นะ เล่นแบบแบบเล่นด้วย sniper อย่างเงี้ย ได้ฝึกฝน sniper ไปในตัวนะ แต่ว่ามันจะต้องได้ฝึกแค่วันเว้นวันนะ ต้องหาเกาะใหม่แล้วว่า เกาะมันแตกอะ อาจจะไม่พร้อมบวกนะ เอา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 บักเลย อันนี้เข้ามายังวะ ยังสิ ส่วนใหญ่ในความเล่นช้าของมุกมันจะทำให้มุกแบบว่าโดนวงบีบตายนะสำหรับแมปเนี้ย พวกอาเขต เข้าวงว่ะ ทำไมวงทำร้ายกันอย่างนี้เนี่ย ทำไงดี ต้องว่ายน้ำเหรอ ให้ตายเถอะ ฉันต้องว่ายน้ำเหรอ ฉันคงไม่อ้อมไปข้ามสะพานอะ ฟ้าดินจึงกันแกล้ง ฮัลโหล นั่นใช่คนไหมน่ะ ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง บึ้งบึ้ง ไปค่ะ ว่ายน้ำค่ะ มีความใส่ ซี ทู ไว้ด้านในเนาะ เวกเตอร์เนาะ ดำดีกว่ามั้งเนี่ย ถ้าแบบนี้ หัวเราจะปลิวง่ายๆนะคะ สำหรับแมปนี้ ฮัลโหล ถึงแล้ว ทุกคน ฉันต้องทำยังไงต่อไปดีล่ะเนี่ย มันดูโจ่งแจ้งซะเหลือเกินตรงนี้ คือคงไม่มีใครมาจากฝั่งนู้นแล้วอะ แล้วเราแบบเป็นผู้โชคดีที่อยู่แบบ ติ่งยอดพื้นดินพอดี อุมาเคิร์ด ไม่มีเกาะแล้วหรอ ฉันต้องการเกาะ กระสุน โล่งจัดๆ เหลือเก้าคนอะ โอเค คิดว่าบริเวณโดยข้าง รอบข้างนั้นไม่มีใคร ถ้ามีเขาคงเห็นเราและยิงเราตายไปแล้วเนาะ จังหวะนี้ก็คงจะต้อง อุ๊ยอุ๊ยเจอหนึ่ง เจอหนึ่ง พร้อมดวลว่ะ พร้อมดวลว่ะ มันมองว่ะ อุ้ย อุ้ย มันลอยหลัง อุ้ย ได้ได้ โดนอยู่ ดาเมจเอรับนี่แรงจริงๆนะ โดนตัวอย่างตายอ่ะ ขอไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ แต่จริงๆเรายิงตัวมันว่ะ เกาะมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่โดนหัวแต่โดนตัว มีเกาะไหม เกาะเกาะ ฉันจะบวกได้อย่างไรถ้าหากว่านั่นไงเกาะ เกาะร้างห่างรัก เอ๊ะ อันไหนมันจะดีกว่ากันนะ เกาะสามห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเกาะสอง เอาเกาะสองดีกว่ามั้ง โล่งจัดจัด ทำไงดีอะทุกคน ก้อนหินเหรอ ตรงนี้ได้ไหม เราแบบไม่ได้สิ แต่งชุดแม่บ้านมาขนาดนี้ โอ้โห แดงขนาดนี้ ไม่มีการพรางตัวใดๆนะ หรือว่ามีคนงูไหมเนี่ย เอ้า บีบไปอีกเนาะ จังหวะนี้หางูสักนิดนึงก็ได้เนาะ อะไรดำๆ เย้ย เขายิงใคร ไม่ใช่เราใช่ไหม ไม่รู้อะ เข้าวงก่อนแล้วกันเนาะ อยู่ที่บ้านเหรอ อืม เออ กระโดดยิงช่วยได้ อุ้ย อุ้ย ช็อตเมื่อกี้อย่างเท่อะ มีคนมาเสริมกำลัง แย่ที่สุด ยิงได้ยังไง บ๊ายบายซาร่า กดหัวใจให้นิดนึงแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ อาจจะเล่นกากไปหน่อยนะคะ โหมดนี้สนุกมาก ฝึกสไนเปอร์นะ อยากให้ทุกคนไปลองเล่นลองฝึกกันดู บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีค่ะ